ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของ นะครับการถอดเปลี่ยนตัวประคองโซ่บนนะครับในตระกูล อ่ายามาฮ่า Mio Nuvo นะครับคาบูเรเตอร์นะครับรุ่นคาบูนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆบอกว่าจะถอดออกยังไงนะครับมีวิธีการถอดยังไงบางครั้งบางทีถอดเฟืองสตาร์ทไม่ออกมีวิธีการถอดเฟืองสตาร์ทยังไงนะครับวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการถอดเฟืองสตาร์ทนะครับ อ่าถอดยังไงถอดให้ออกง่ายๆนะครับมีวิธีการถอดยังไงมีวิธีการเอาเปลี่ยนยังไงนะครับสำหรับตัวประคองโซ่บนหรือว่าสะพานโซ่ตัวบนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับตัวบนนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็อย่างที่ ผมได้เกริ่นไว้ นะครับต้นคลิปเมื่อกี้นะครับก็คือ บางครั้งบางทีตัวประคองโซ่หัก หักแข็งกระด้างนะครับหรือว่าเสื่อมสภาพนั่นเองนะครับเพื่อนๆอยากเปลี่ยนตัวประคองโซ่ตัวบนนะครับ อ่าจะมีวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับตัวนี้ก็คือแตกไปแล้วนะครับเหลือเฉพาะเหล็กนะครับต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับมีวิธีการถอดอย่างไรเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆท่านบอกว่า ไม่รู้วิธีถอดหรือว่าเพื่อนๆบางท่านถอด ถอดไอ้เจ้าเฟืองสตาร์ทเนี่ยเฟืองสตาร์ทที่เป็นเฟืองเฟืองอยู่ข้างในนะครับถอดไม่ออกมีวิธีการถอดยังไงนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปถอดตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับว่าผมจะมีวิธีการมีแนวทางเอาออกอย่างไรนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการถอด ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับยึด ชามสายพานนะครับก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ในการถอดชุดชามสายพานนะครับเราถอดออกมานะครับ อ่าเราจะเจอแหวนก่อนหนึ่งตัวนะครับ อ่าเจอแหวนก่อนหนึ่งตัวแหวนตรงนี้เป็นแหวนกระทะนะครับ แหวนตัวนี้เป็นลักษณะกระทะนะครับแต่ตอนนี้เขาใส่มาผิดนะครับแหวนที่เป็นรูปกระทะแบบนี้ต้องคว่ำหน้าเข้าไปเอาตูดออกมานะครับเพื่อนๆนะครับอ่าถ้าเป็นลักษณะเหมือนกระทะทอดไข่เรานะครับเอาตูดออกมานะครับอ่าถึงจะเป็นสปริงนะครับเขาเรียกว่าแหวนสปริงนะครับ อ่าอันนี้เฟืองสตาร์ทนะครับ ตามด้วยมันจะมีแหวนอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับมันจะติดอยู่กับชามนี้ก็สามารถแยกชิ้นได้เหมือนกันเอาออกพร้อมกันได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แหวนตัวนี้นะครับ เห็นไหมเอาด้านเรียบเข้านะครับเอาด้านเรียบเข้าเอาด้านนูนออกนะครับแหวนแหวนดาวตัวนี้นะครับ อ่าตามด้วยชามนะครับ ชามไม่มีเฟืองนะครับเป็นรุ่นเก่าไม่มีเฟืองนะครับแล้วก็ เอาสายพานออกมาก่อนนะครับ อ่าต่อจากสายพานจะมีแหวนหนึ่งตัวนะครับ ในรุ่น Mio ในรุ่นเม็ดตุ้มเล็ก นะครับในรุ่นเม็ดตุ้มเล็กจะมีแหวนหนึ่งตัวในรุ่นเม็ดตุ้มใหญ่จะไม่มีแหวนนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเพราะว่าตระกูลฟีโน่มีเม็ดตุ้มเล็กเม็ดตุ้มใหญ่นะครับเม็ดตุ้มใหญ่ไม่มีนะครับเม็ดตุ้มใหญ่ไม่มีถ้าเม็ดตุ้มเล็กจะมีนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับออกมาพร้อมกัน นะครับเป็นชามเม็ดตุ้มครับเพื่อนๆนะครับถ้าดึงเฉพาะตัวนี้ออกมา เม็ดตุ้มก็จะหล่นนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาดึงออกมาให้ดูทีละชิ้นแล้วกัน นี่นะครับเม็ดตุ่มครับพี่น้องนะครับ อ้าวสูตรหกเก้าครับ แมนบอแมนหกเก้าวะพี่น้อง นะครับ อ่าเพราะว่าเป็นสูตรแต่งนะครับเพื่อนๆอ่าเม็ดดำนี้จะเป็น standard เม็ดขาวๆนี้จะเป็นเม็ดแต่งนะครับเพื่อนๆน้ำหนักสองตัวนี้ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านถามเข้ามานั่นแหละนะครับว่า อ่าควรจะใส่เม็ดตุ้มนะครับควรจะใส่เม็ดตุ้ม อ่าแบบไหนนะครับคือ ในการ เราที่จะเราไปปรับเปลี่ยนเม็ดตุ้มนะครับเพื่อนๆ ให้คิดเสียว่าเพื่อนๆ ขย้ำขย้ำกระดาษเป็นก้อนแล้วก็โยนดูนะครับอ่า การที่เราขย้ำขย้ำกระดาษแล้วก็โยนดูนะครับอ่าก็เปรียบเสมือนเราใส่เม็ดตุ้มเบา นะครับ เม็ดตุ้มเบาเวลาเราเราโยนเราโยนง่ายใช่ไหมแต่ว่ามันไปไม่ไกลมันหมดแรงหมดกำลังก่อนนะครับแต่ถ้าเรา แต่ถ้าเรา โยนก้อนหินล่ะนะครับเวลาโยนโยนออกยากจริงๆโยนไปยากนะครับแต่ถ้าได้ไปแล้วก็คือ อาจจะมีกำลังมีพลังนะครับนั่นหมายความว่า เม็ดตุ้มเบาที่เขาใส่มานะครับเพื่อนๆเขาจะใช้ในช่วงออกตัวนะครับออกตัวไปนิดนึง นะครับใช้ในรอบต้นว่าง่ายแต่ถ้าเป็น เม็ดตุ้มหนักนะครับเม็ดตุ้มหนักจะไปส่งผลในจังหวะที่ เพื่อนๆขับไปแล้วยกคันเร่ง นะครับพอยกคันเร่งปั๊บแล้วเพื่อนๆกระชากขึ้นใหม่นะครับมันจะออกตัวดีกว่านะครับในส่วนของ เม็ดตุ้มหนักนะครับอันนี้ก็ เอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆเพราะว่า สูตรของอาจารย์ช่างแต่ละท่านอาจจะพูดไม่เหมือนกันนะครับผมเปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่านะครับต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆต่อจากนั้นก็ชามตัวนี้ชามประกับนะครับ นี่นะครับชามประกับก็จะมีแผ่นไฟเบอร์สามอันนะครับแผ่นซับเสียง นะครับอ่า นะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ทำการถอดชุดนะครับชามชามเม็ดตุ้มออกมานะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าหลังจากที่เราทำการถอดออกมาแล้วนะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของ one way start นะครับตัวนี้จะเป็น one way นะครับขยับขยับซ้ายขวาซ้ายขวา นะครับแล้วก็ดึงออกมาขยับซ้ายขวาแล้วก็ดึงออกมานะครับเพื่อนๆนะครับขยับออกมาแบบนี้แหละนะครับ เรื่อยๆนะครับ ขยับออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่เม็ดตุ้มเราเออไม่ใช่เม็ดตุ้มนะครับชุดวันเวเราก็ต้องเขี่ยดูนะครับว่าเขี่ยมาแล้วนะครับ ดีดไหม นะครับค้างไหมนะครับเพื่อนๆถ้าค้างก็ นะครับคว่ำหน้าตบลงพื้นแรงๆนะครับหรือแช่น้ำมันก่อนตบลงพื้นนะครับก็จะ อ่า ตัวแป้นสปริงก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับไม่มีอะไรยากนะครับ อ่าไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรานะครับทีนี้ ในส่วนของ เฟืองตัวนี้แหละนะครับที่เราจะเอาออกนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดนะครับน็อตเบอร์แปดสองตัวเอาเฟืองสะพานออกก่อนนะครับเฟืองสะพานจะมีแหวนบางประกบหน้าหลังนะครับเพื่อนๆอ่าดูดีๆนะครับเวลาถอดนะครับตรงนี้มีกิ๊บล็อกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาต อ่าเปิดแฟลชสักนิดนึงตอนนี้ปิดแฟลชไว้นะครับไม่ให้เครื่องร้อนนะครับเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการคลายน็อตสองตัวนี้ออกแล้วนะครับทีนี้เราก็ดึงออกมาเลยนะครับฝากไว้ก่อนนะครับตรงนี้มีแหวนหนึ่งตัวนะครับแหวนรองนอกรองในนะครับเพื่อนๆนะครับเฟืองสตาร์ทอ่าเฟืองสะพานนะครับนี่แหวนหนึ่งตัวนะครับออกมาแล้วมีข้างในอีกหนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับอ่านี้วางไว้ก่อนนะครับตรงนี้มีกิ๊บล็อกนะครับนี่ นะครับกิ๊บล็อกผมเขี่ยขึ้นมาไว้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่า มัวแต่ไปเขี่ยอยู่จะช้านะครับคลิปจะยาวเกินไปนะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยนะครับ เอากิ๊บออกมาก่อนนะครับ เอากิ๊บออกมาก่อน นะครับทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามีเพื่อนๆถามบ่อยมากเลยเอาไอ้เฟืองไอ้เฟืองตัวเนี้ยเอาออกยังไงนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เฟืองสตาร์ทตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเอาออกยังไงนะครับมีวิธีการเอาออกดังนี้นะครับเพื่อนๆขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งครับ ครับเพื่อนๆวิธีการเอาออกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ใช้ปากแก L นะครับโอ้คือมีตัวใหม่นะครับปากแก L หรือว่าปากแกหกเหลี่ยมนะครับเกี่ยวเข้าไปนะครับ เกี่ยวเข้าไปครับพี่น้องนี่เกี่ยวบนล่างนี่แหละนะครับ งัดเลยครับพี่น้องว่าที่นี่งัดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ เอาหาปากแก L ใหม่ก่อนตัวนี้น้อยครับพี่น้องหาตัวใหญ่ๆก่อนแป๊บนึง มาแล้วเพื่อนมาแล้ว เนี่ยนะครับ ค่อยๆเคลื่อนค่อยๆหมุนไปแล้วก็ งัดนะครับค่อยๆหมุนไปแล้วก็งัดนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องกลัวบิดไม่ต้องกลัวเบี้ยวไม่ต้องกลัวหักนะครับเพื่อนๆนะครับ ออกอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าออกซ่าเนี่ยนิดนึงนะครับบางคันก็ออกง่ายนะครับ นี่นะครับ บางคันก็ออกง่ายบางคันก็ออกยากนะครับ เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องนะครับ คันนี้คือทรงที่ออกยากพี่น้อง ออกยากแน่นอน นะครับ งัดแงะๆครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา ฟ้าอันนี้ว่าแน่นพี่น้อง อ่ะออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆแบบนี้ก็คือวิธีการเอาออกนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ Mio รุ่นแรกๆ Nuvo รุ่นแรกๆนะครับ ตรงนี้ จะเป็นลูกปืนอ่าลูกปืนเข็มนะครับ ไม่ใช่ลูกปืนพวง ไม่ใช่ลูกปืนตลับแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อน ในส่วนของลูกปืนเข็มเขาจะเว้นช่องว่างไว้หนึ่งช่องนะครับเพื่อนๆในรุ่นแรกๆนะครับ ไม่ต้องตกใจ ซีลตรงนี้นะครับ เวลาไปซื้อเขาจะแยกนะครับ รุ่นแรกจะเป็นซีลตัวเล็กรุ่นที่สองนะครับ ก็คือ อ่าเอาเป็นว่ารุ่นที่สองนะครับ จะเป็นซีลใหญ่นะครับ ดังนั้น เวลาเพื่อนๆไปซื้อก็ต้องถือไปเทียบหรือวัดดีๆนะครับ เพื่อนตรงนี้นะครับเป็นน็อตนะครับ อ่า นะครับตรงนี้นะครับเป็นน็อตในส่วนของยึดตรงนี้นะครับคลายคลายออกมาแล้วก็ดึงออกไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับในส่วนของ อ่าตัว ดันโซ่อ่าไม่ใช่ตัวประคองโซ่นะครับ ตัวประคองโซ่บนนะครับ ก็หกเหลี่ยมคลายนะครับคลายเอาน็อตออกมาแล้วก็ดึงออกไปเลยนะครับ นี่ก็คือวิธีการ ถอดนะครับเปลี่ยน นะครับ ในส่วนของตัวประคองโซ่บนหรือว่าไม้ไอติมตัวบนสะพานโซ่ตัวบนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการถอดนะครับ ขั้นตอนการถอด เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายตัวประคองโซ่นะครับ ตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนของ Mio Nuvo fino หนึ่งร้อยสิบห้าคาบูนะครับเพื่อนๆก็มีวิธีการถอด อย่างที่ได้ทำคลิปไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ผมฝากช่องสำรองนะครับเพื่อนๆหัดทำเกษตรยามว่างนะครับ ก็เป็นช่องสำรองของผมเองเพื่อช่องหลักช่องนี้มีปัญหานะครับ ก็ จะทำให้เราสามารถนะครับ แบ่งปันความรู้ ได้อย่างต่อเนื่องก็คือฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามไว้นะครับ ช่องหัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ